เพิ่ง
こんにちは。日本語を学ぼう。ครั้งที่แล้วเรียนว่า私は何々歳です。วันนี้จะถาม何歳ですか？ประธาน subject は何歳ですか？何คือ
อะไร
歳หมายถึงว่า
ปีที่ใช้กับอายุค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถามですかคะเสียงขึ้นนะคะ何歳ですかแปลว่า
อายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ แล้วมีอีกหนึ่งค่ะおいくつですか？おいくつですか？おいくつですか？อันนี้ก็เหมือนกันอายุเท่าไหร่คะแต่ว่านี้สุภาพมากกว่า何歳ですかนะคะ แต่ระวังเวลาถามอายุด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีไม่สุภาพด้วย ตัวอย่างนะคะあなたは何歳ですか？
20歳です อายุ 20 ปีค่ะ
はい、ありがとうございました。